สวัสดีครับ บ่าวเถาสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผมกับสายตรงสายด่วนครับ วัดป่าภูจันหอมนะครับเนาะตอนนี้เพิ่นก็อยู่ในสายแล้วครับผมมารับชมรับฟังน้ำกันครับหนึ่งตุลาคมสองห้าหกห้าเนาะพี่น้องครับว่าวัดป่าภูจันหอมครับเพิ่นปล่อยตัวใดครับท่านผู้ชมครับงวดที่ผ่านมากะ ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะครับเนาะเอานี่สายตรงจากผู้เพิ่นอยู่ในวัดประจำเด้อครับพี่น้องครับบ่าวเถาบ่ได้ขึ้นไปเนาะครับเนาะครับมารับชมรับฟังน้ำกันครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า จ้า
ครับ จังไหนเนาะครับ
ได้
สบายดีนะครับเนาะ
จ้าสบายดีอยู่จ้า
งวดที่แล้วก็ได้เอ้ยงวดที่แล้วโทรหาอยู่เนาะ
แม่นค่ะ ได้โทรหาอยู่
อืม
แต่ว่าบ่ได้ลงคลิปเนาะค่ะ
ครับบ่ได้ลงบ่ได้ลงคลิปครับ
ค่ะ
จ้า
ก็ได้หาเจ็ดเนาะค่ะน้องเพิ่นบอกหาเจ็ดอยู่ค่ะ
แม่นบ่
แม่นค่ะ
เอาไออยู่วัดประจำเลยบ่ครับ
จ้าช่วงนี้ก็ไปประจำเลยจ้า
ไปประจำไปวัดประจำ
จ้า
บ่าวเฒ่าบ่ได้ขึ้นไปไหมครับช่วงนี้ฝนมันตก <laughs> ก็เลยบ่ได้ขึ้นไป ครับ
ยังว่านี่นะก็ยังว่าคิดฮอดอยู่บ่เห็นกันแม่หมูกับบ่าวเฒ่ามาจักเที่ย
อ่า อ่า ครับธรรมดาขึ้นไปกันไปพ่อกันญี่ปุ่นละครับวัดป่าภูจันหอมกันไปพ่อเพิ่นญี่ปุ่นละครับผมครับ อ่า เอา งวดที่แล้วนี่คือว่า ห้าเจ็ดมาเจ็ดหามันบ่
จ้ามาเจียนหาก็บอกแอดมินอยู่แอดมินอันเพิ่นน่ะถามแม่หมูก็ถามอยู่ว่าได้เลขตัวใดก็บอกว่าเจียนหาเด้อจ้าก็ว่าอยู่
ครับ โอ้ครับ
ค่ะ
อืม จังหวะนี่แหละครับ
จ้า
อ่า เอา แล้วงวดนี้แหละครับงวดนี้เพิ่นให้หรือบ่ครับผมเพิ่น
เพิ่นนี่ก็คือในแอดมินเพิ่นก็คือปล่อยแล้วจ้าเพราะว่าเพิ่นปล่อยแล้วเพิ่นปล่อยตั้งแต่เมื่อวานนี่ล่ะ
ครับอ๋อเพิ่นปล่อยแล้ว
จ้า
ครับผม อืม จังว่าบ่าวเฒ่ากับแม่หมูก็เลยโทรมาถามเพื่อความมั่นใจนี่แหละครับผมแต่ว่าก็ได้มาแล้วเพิ่นส่งมาให้แล้ว
ค่ะ
แม่นบ่แม่หมู
ค่ะเพิ่นส่งมาให้แล้วค่ะ
เพิ่นส่งมาให้แล้วจังว่า
จ้า
บ่าวเฒ่าเลยโทรถามว่าผู้เพิ่นที่ไปวัดประจำนี่เป็นจังไดตรงกันบ่ซั่นดอกครับผม
ตรงจ้าก็มี เลขสามตัว
ครับ
กับมีเอ็น เก้าหก เก้าหกหนึ่งนี่ล่ะบ่
ครับ
หกหนึ่งนี่ล่ะเก้าหกนี่เก้าหกหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้าสี่ศูนย์ศูนย์สี่จ้า
อ่ามีเก้าหก
กับเก้า เจ็ดเก้า
ครับมีเก้าหกหนึ่งเนาะครับเนาะ
จ้าเก้าหกหนึ่งก็คือว่า เลขเขาเจ้าเพิ่นจุดแต่ว่างหันล่ะที่ว่า มันดอกซาก็มูน่ะที่ว่าพอสี่โมงเช้านั่นล่ะเลขสามตัว
ครับ อ่า
ค่ะ
เขาเรียกว่า
เอา
เลขถูกคนละถูก
งวดที่แล้วไอ้สี่โมงเช้านี่เพิ่นได้ตัวใดก็ครับงวดที่แล้วนี่
เลขที่แล้วก็คือเป็นเลขสามตัวแม่จ้ะเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์สามแม่จ้ะ
โอ้แต่มามาตอนสี่โมง
จ้า
อันนี้อันนี้คือว่าไอ้ คืองวดที่เพิ่นปล่อยสี่โมงได้บ่ครับเก้าหกหนึ่งนี่
จ้านี่ก็คือคนปล่อยมาพร้อมกันเลยกับเลขพระอาจารย์แม่จ้ะ
อ่า
อืม
มีเก้าหกหนึ่งแล้วมีอย่างอีกวะครับ
บ่จ้ะมีซ้ำนี่ล่ะเลขสองสามตัว
อ่า สามตัวมีเก้าหกหนึ่ง
จ้า
แล้วมีอย่างอีกครับ
แล้วก็มีศูมีแปดศูนย์ห้า
แปดศูนย์ห้าหรือแปดห้าศูนย์
อันสองต้นบรรดานี่ล่ะแล้วแต่ผู้ใดสิมักโต๊ดมักติ
อ๋อครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่าที่เพิ่นส่งมาเป็นแปดห้าศูนย์นี่ครับแปดห้าศูนย์หรือแปดศูนย์ห้า
จ้าจ้ามันเป็น
แปด
เลขถูกคนนั้นเด้อมันมีศูมันมีแปดศูนย์ห้าจ้าเลขถูกคนนั้น
ครับแปดศูนย์ห้า
จ้า
อืม ครับผม หลักกาสองตัวมีตัวไหนนะครับ
สองตัวมีห้าศูนย์
ครับ
ศูนย์สี่
ห้าศูนย์ศูนย์สี่
กัน จ้าแล้วก็เจ็ดเก้า
แล้วก็เจ็ดเก้า
จ้า
ครับ
แต่ว่า
อืม
แต่ว่าเขาเจ้าสิเน้นศูนย์ห้าหลายเด้อจ้า
เน้นที่ศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่มันปะครับ
จ้าก็เจ็ดเก้านี่ละสองตัวนี่ละ
ครับกับเจ็ดเก้านะครับเนาะ
จ้า จ้า
โอ้ เอาครับ สายตรงสายด่วนเนาะครับเนาะจากวัดป่าภูจันหอม <laughs> ธรรมดาถ้าบ่าวเฒ่ากับแม่หมูขึ้นไปก็จะไปพ่อเพิ่นอยู่วัดเพิ่นแหละครับผมก็เลยได้
จ้าอย่าลืม
อ่า
อันอย่าลืมนะจ้าวันที่สิบห้าเป็นงานนะจ้าเด้อ
วันที่สิบห้าบ่ครับเพิ่นมีงานบ่ครับ
จ้ามีงานมันได้กฐินจ้าเป็นงานกฐิน
ค่ะ
อ๋องานกฐินเป็นบุญกฐินดีครับ
จ้า
<coughs> อ๋อครับผมครับมีโอกาสจะได้ขึ้นไปหาคือเก่า <laughs> เอ้า ถนนหนทางเป็นไงครับทางดีบ่ครับ
ก็ก็คือเก่านั่นละจ้าเพราะว่า
<laughs> คือเก่า ครับ
มันเฮ็ดหยังบ่ได้แม่จ้ามันบ่มันฝนตกเนาะช่วงนี้เนาะ
ครับอืม
ค่ะ
แต่ว่ากระสายบุญก็ขึ้นมาเรื่อยๆอยู่
สายบุญขึ้นได้อยู่นะครับเนาะ
แม่นทางยากมันนั้นเพิ่นก็พากันดันมาคือว่า
ครับ <laughs> ครับก็จะดันขึ้นไปหาคือเก่าแล้วครับผม
จ้าจ้า
ครับเอาขอบคุณเด้อครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับสายตรงสายด่วนวัดป่าภูจันหอมนะครับเนาะครับมีชุดที่เพิ่นส่งมาให้นะครับเนาะแปดห้าศูนย์ครับสี่ศูนย์เก้าเจ็ดห้าศูนย์ครับ แล้วก็ครับเพิ่นว่าครับมีเพิ่มมาใหม่ล่าสุดเด้อครับผมเก้าหกหนึ่งเนาะครับเนาะครับชุดที่เพิ่นเน้นก็จะมีนะครับเนาะชุดที่เพิ่นเน้น นี่ครับชุดที่เพิ่นเน้นก็จะเป็นห้าศูนย์เก้าเจ็ดสี่ศูนย์กันเน้นเด้อครับผมตามที่เพิ่นส่งมาให้ครับสามตัวแปดห้าศูนย์ล่าสุดคือเก้าหกหนึ่งครับท่านผู้ชมพี่น้องครับตามนี้นะครับเนาะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนเด้อครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับเนาะครับมื้อนี้ก็ อ่า เงินไหลน่องท่องไหลเข่าทุกท่านครับพอกันคลิปหน้าครับบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ